สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่สู่สุคนกรุงเทพก็ดีต่างจังหวัดก็ดีพี่น้องจ๋ามาเด้อจ้ะมากินทุเรียนกับสาวพลอยนอร์เวย์จ้ะพี่น้องจ๋า พูใหญ่ๆโตๆพี่น้องพุ่น เบิ่งนำกันพี่น้องพูใหญ่บ่พี่น้อง มากินนำกันจ้า เปิดแอร์ก่อนพี่น้องมันร้อน พูใหญ่ๆโตๆพี่น้องบ่ได้เว้าเล่นเด้พูใหญ่อีหลีเด้พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พูใหญ่ๆโตๆกินพูเดียวก็สิอิ่มแล้วพี่น้องจ๋าพุ่นน่ะ พุ่นน่ะสุกแล้วเด้อพี่น้องมันเละแล้ว ติดมือข่อยอื้อ แซ่บ หวาน เอาพูใดก่อนล่ะพี่น้องเอาพูใหญ่ๆเนี่ยล่ะเนาะอืมพูดอะ โอ้ my god แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะพูเดียวก็สิอิ่มแล้วพี่น้องพูใหญ่ พูมันใหญ่เกิน อ้อม อืม สุดยอด อืม อืมพี่น้องจ๋าห่วงร่วงแล้ว พูใหญ่ๆโตๆ แซ่บหวาน หมอนทองระยอง แซ่บ อืม อืม ขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะพี่น้องนั่นเป็นขาวสีเหลืองทอง เหลืองทองเหลืองทองพี่น้อง อืม หากินยากพี่น้อง อร่อยพูใหญ่ๆโตๆ อืมดูนี่ พี่น้องจ๋าอืม เม็ดน้อยๆดูนี่ เม็ดน้อยๆมันนี่เนื้อหลายๆพุ่นพี่น้องพุ่นเจ้าเบิ่งดูเนี่ย เปลือกบางบางพี่น้องเปลือกเพิ่นน่ะ อืม มันมีสองเม็ดแล้วพี่น้องอืม <laughs> อืม เบิ่งมีสองเม็ดนะ <laughs> ข่อยบ้านมีเม็ดเดียว <laughs> เออ มีสองเม็ด อืม อืม มันสุกแล้วมันเอาออกมาแล้ว มันต้องกินเลยค่ะ มักกินประมาณนี้พี่น้อง มันแซ่บ มันหวาน แข็งกว่านี้บ่มัก มันบ่หวานพี่น้องจ๋า แซ่บ ลองกินยวงนี้เด้อพี่น้อง ยวงนี้มันสุกแล้วโอ้ยพวงแม่ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หักเอาก่อนพี่น้องจ๋า นี่ อืม หมอนทองระยอง ขึ้นชื่อเรียงนาม หมอนทองระยอง แซ่บมันอร่อย อืมสีเหลืองทองเลยนะเพื่อนๆ อืม นัมเบอร์วัน แซ่บ หวานมัน หอม สดสดใหม่ๆต้องกินแบบนี้พี่น้องจังแซ่บ ถ้ากินแข็งกว่านี้ บ่หวานนี่ หวานพอดีเลยพี่น้องจ้ะ ของมักทุเรียน อืม แซ่บ เริ่มอิ่มแล้วพี่น้องจ๋า อืมเอายวงนี่เบิ่ง เริ่มอิ่มแล้วอืม อืม อืม อืมอืม ติดฟัน ข่อยว่ายวงนี่มันแฝดทั้งยวงเลยเด้พี่น้องมันมีติดกันเขาเอิ้นแฝด พูดอะ ตะเลยยวงตะเลยยวงพี่น้องแต่ละผู้อืม ใหญ่ๆโตๆทั้งนั้นเลย เม็ดนิดเดียวมีแต่เนื้อพี่น้องพูดอะ เม็ดนิดเดียวนอกนั้นมีแต่เนื้อพี่น้อง แซ่บ อืมอืม เนื้อ เนื้อ ทุเรียน เม็ดนิดเดียว อร่อยหวานมัน